สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Le Basket สาขาพัทยานะคะ วันนี้เหมียวมากับ นี่ค่ะ นี่ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ทำตัวด้วย
<laughs> บีเวอร์นะคะบีเวอร์บีเวอร์ค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ นี่ น้องแอร์น้องแอร์ แอร์โฮสเตสนะคะ นี่เราพามาดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ เรากลับกล้องยังไงอะ
กดสามที
ว้าว นี่นะคะก็เป็นร้านครัวซองนะคะ ชื่อดังที่ของพัทยานะคะ นี่แล้วก็สัมผัสปุ่มนะคะ ก็มีไอศกรีม homemade ด้วยนะคะ มีหลายรสชาติ ไอศกรีมที่นี่เขาทำเองนะคะ นี่เหมียวเคยทานแล้วนะ อร่อยทุกรสเลย จะมี ช็อกโกแลต French vanilla สตรอเบอรี่นะคะ coconut นี่น้องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ชิมก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ นี่ เหมียวชอบไอศครีมเนาะก็เลยจะถ่ายรูปไอศครีมเยอะหน่อย ตัวที่ขายดีนะคะ ก็จะเป็นตัวโยเกิร์ตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ร้านกว้างค่อนข้างกว้างนะคะ ถ้าเราจะมาถ่ายทาน นั่งทานในร้านก็ได้นะคะ นี่ เป็นไงกันบ้างคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเลือก เบเกอรี่ที่ชอบแล้วก็อาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ